แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้รับเงินหมื่นไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เปิดให้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการแล้วค่ะ คุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากใครเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขกางกระเป๋ารอการโอนเงินธกสโอนตรงเข้าบัญชีไร่ละ หนึ่งพัน บาทเงินหมื่นนะคะ เป็นของขวัญส่งท้ายปีตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเลยค่ะ จะเป็นพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มไหนวันนี้ข่าวดีเลยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร แปด จังหวัดทางภาคเหนือนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนลำไยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ ตอนนี้กรมส่งเสริมการเกษตรเปิดให้สมัครในการเข้าร่วมโครงการค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะคะในส่วนของโครงการฟื้นฟูชาวสวนลำไยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ หรือว่ารับเงินหมื่นนะคะคุณผู้ชมต่อครัวเรือนค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยนะคะ จังหวัดทางภาคเหนือเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เข้าร่วมโครงการค่ะคาดว่าโครงการในการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพในการตัดแต่งพุ่มช่อผล แล้วก็ฟื้นฟูสวนลำไยเพิ่มรายได้เป็นโครงการในการสนับสนุนชาวสวนลำไยประมาณอยู่ที่ หกแสน ไร่นะคะ เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครัวเรือนในพื้นที่ แปด จังหวัดได้แก่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน จังหวัดแพร่พะเยา และก็จังหวัดตากนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เริ่ม ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม แล้วก็จะเริ่มทยอยจ่ายเงินให้เราเสร็จค่ะ ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
ทางโครงการนี้จะสนับสนุนให้ทางเกษตรกรเนี่ยโดยการสร้างแรงจูงใจ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยดำเนินการตัดแต่งทรงพุ่มช่อผล หรือว่าถ้าท่านใดที่ว่าจะไปซื้อปัจจัยการผลิตก็สามารถที่จะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อได้ในหลักการที่เรียกว่าคนละบ่เกินสิบไร่ครับ
อ
อื
ื
ม
ม
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแต่แต่เลย
แม่นเจ้า
ครับ แล้วก็เป้าหมายในการดำเนินการนี้ช่วงไหนนะครับท่านอธิบดีครับ
ก็เริ่มสมัครตั้งแต่วันที่ตะวานะฮะตั้งแต่เสาร์ห้านะครับจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมครับเมื่อเกษตรกรก็ไป ขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนกับทางสำนักงานเกษตรตำบลเกษตรอำเภอในหลายช่องทางนะครับบางท่านก็จะไปปรับปรุงทะเบียนบนช่องทางของแอปฟาร์มบุ๊กซึ่งก็หลายท่านก็รู้จักอยู่แล้วนะครับหรือว่าไปหาท่านเกษตรอำเภอเกษตรตำบลที่อยู่ใกล้บ้านท่านก็ไปปรับปรุงได้นะครับแต่ก็เพียงแต่ว่าการไปปรับปรุงทะเบียนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกษตรกรที่กรมมีข้อ